ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด จิตสังหาร ดวงตาหวังหลินสว่างขึ้น เขารู้ว่าไม่สามารถต้านทานชายเกราะทองด้วยระดับปัจจุบันได้เว้นแต่จะนำวิญญาณเทวะออกมา ขณะนั้นเฉียนเฟิงและหลิวเหมยขมวดคิ้วเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนมองออกด้วย ดวงตาเฉียนเฟิงสว่างขึ้นและเอ่ยขึ้นมาทันที ซึ่งหนิวเราสามคนมาช่วยกันต้านปราณกระบี่จากชายเกราะทองนั้นไหม หวังหลินพยักหน้าแฝงสายตาเย็นชาพลางกล่าวตกลง เหตุผลที่เฉียนเฟิงเอ่ยขอให้หวังหลินช่วยก็เพราะเขาไม่มีตัวเลือก เห็นได้ชัดว่าแม้แต่เขาและหลิวเหมยก็ไม่มั่นใจว่าจะต้านทานการโจมตีนั้นได้ หากพวกเขาไม่สามารถต้านทานได้ก็ไม่สามารถเข้าไปค้นหาพระราชวังได้เช่นกัน ยุนเซโวจือและชายชราต่างก็นำหน้าไปแล้ว หากพวกเขาช้ากว่านี้อาจจะสายเกินไป เมื่อมีหวังหลินอยู่ข้างพวกเขาโอกาสที่ทั้งสามคนจะผ่านเข้าไปได้ยิ่งสูงขึ้น เฉียนเฟิงไม่ประเมินหวังหลินต่ำไปเพียงแค่เพราะเป็นขั้นแปลงวิญญาณระดับต้น ความจริงในใจเขาเชื่อว่าหวังหลินเป็นคนหนึ่งที่มีคุณสมบัติพอจะเป็นคู่ต่อสู้ เขายังรู้ว่าธงวิญญาณหนึ่งล้านดวงที่หวังหลินครอบครองเป็นสิ่งที่สามารถสังหารเขาได้ทันที ดังนั้นเขาจึงกลัวหวังหลินอยู่ลึกๆ นี่เป็นเหตุผลที่เขาใช้ผีเสื้อสีชาติรั้งหวังหลินเอาไว้ เพื่อให้เขาเข้ามาเอาผลึกดาวเซียนโดยไม่ต้องเผชิญหน้ากับหวังหลิน ทว่าหลังจากเข้ามาที่ภูเขาวิญญาณจึงตระหนักได้ว่ามีม่านพลังหลายชั้นขวางกั้นก่อนที่จะได้ผลึก เขาไม่คิดว่าหวังหลินจะเป็นคนอ่อนแอเหมือนตอนที่พบกันครั้งแรก ตอนนี้เขาเห็นหวังหลินเท่าเทียมกันแต่ลึกๆในใจเฉียนเฟิงยังรู้สึกโอหังอยู่ ในสายตาเขาหากหวังหลินไม่มีธงวิญญาณหนึ่งล้านดวง เช่นนั้นไม่มีทางที่หวังหลินจะเทียบเคียงกับเขาได้ หลังได้ยินเสียงตอบสนองของหวังหลินเฉียนเฟิงขบคิดเล็กน้อยและเอ่ยขึ้น สหายซึ่งเราสองคนจะเข้าไปก่อนและเราค่อยศิษย์น้องของข้ารับช่วงต่อเจ้าคิดเช่นไร หวังหลินมองเฉียนเฟิงและหลิวเหมยด้วยสายตาสงบนิ่ง ขณะนั้นหลิวเหมยมองมาทางเขาเช่นกันพร้อมกับเผยรอยยิ้มและกำลังจะเอ่ยขึ้น ทว่าหวังหลินถอนสายตาออกมาไม่ต้องข้าจะไปก่อนและพวกเจ้าสองคนค่อยสมทบ เฉียนเฟิงตกตะลึงพลันดวงตาสว่างขึ้นการเป็นคนแรกนั่นหมายถึงไม่เพียงแต่ต้องเผชิญกับการโจมตีเต็มพลัง แต่เขายังต้องให้ความสนใจกับโอกาสการถูกแทงจากคนข้างหลังอีกด้วยมันเป็นสิ่งอันตรายมาก เหตุผลที่เฉียนเฟิงพูดว่าทั้งสองคนจะเข้าไปด้วยกันนั่น ก็เพราะเขากลัวว่าหวังหลินจะกังวลเกินเหตุและรั้งกลับไป และให้หลิวเหมยตามมาหลังจากนั้นแม้หวังหลินจะลอบโจมตีเขาก็ไม่จำเป็นต้องกังวล เฉียนเฟิงตัดสินใจว่าการจัดการกับปราณกระบี่เป็นลำดับแรกการจัดการหวังหลินค่อยทำทีหลัง เมื่อได้ยินว่าหวังหลินอาสาเป็นคนเข้าไปก่อนเขาจึงระแวงเล็กน้อย ทว่านี่ไม่ใช่เวลาจะมาคิดเรื่องแบบนั้นจึงเอ่ยขึ้นหากเป็นเช่นนั้นเราก็ขึ้นอยู่กับสหายเซิ่งแล้ว หลิวเหมยขมวดคิ้วบางนางรู้สึกว่าเรื่องนี้มีบางอย่างแปลกประหลาดหลังขบคิดเล็กน้อยนางมองไปทางหวังหลิน หวังหลินเหาะเหินเข้าหาชายเกราะทองโดยไม่ได้หันไปมองนาง หลิวเหมยและเฉียนเฟิงติดตามหวังหลินไป ทั้งสามคนเคลื่อนไปข้างหน้าในรูปแบบค่ายกล ขณะที่ทั้งสามคนเข้ามาใกล้สายตาบุรุษเกราะทองเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมและยกแขนขึ้น แสงสว่างเจิดจ้ารวบรวมบนกระบี่ทองจนพร่ามัว จากนั้นเขากวัดแกว่งกระบี่อย่างรุนแรง คลื่นปราณกระบี่ยาวร้อยฟุตซึ่งดูคล้ายกับสามารถแบ่งแยกสวรรค์ออกจากกันได้ทันทีเข้าใกล้ ตามมาด้วยคลื่นเสียงกระแทกทำลายม่านพลัง ปราณกระบี่แทงทะลุผ่านท้องฟ้าจนได้ยินเพียงแค่เสียง มันเคลื่อนไหวเร็วมากและร่อนมาถึงทันที ทะเลเบื้องล่างถูกแบ่งออกเนื่องจากแรงกดดันจากปราณกระบี่เกิดเป็นหุบเหวลึก ตอนที่หวังหลินเห็นยุนเซโวจื่อและชายชราปัดปราณกระบี่ออก เขารู้สึกถึงแรงจากด้านข้างเท่านั้นและไม่มีส่วนร่วมอะไร ตอนนี้เขาเผชิญมันด้วยตัวเองหนึ่งรู้สึกถึงพลังทำลายล้างภายในปราณกระบี่ได้ เมื่อเผชิญกับพลังทำลายล้างนี้แม้แต่วิญญาณดั้งเดิมก็เริ่มสั่นเทาและแสดงอาการไม่มั่นคง ไม่ใช่เพียงแค่นี้แต่ทุกส่วนในร่างกายรู้สึกถูกตรึงไว้ใต้ภูเขายักษ์ เขาไม่คุ้นชินกับความรู้สึกเช่นนี้มันเป็นความรู้สึกเดียวกับที่เขาต้องเจอแรงกดดันของสายแร่วิญญาณใต้สำนักหลอมวิญญาณ เพียงแต่ความรู้สึกนี้รุนแรงมากกว่าหลายพันเท่า ก่อนที่ปราณกระบี่ปะทะเข้าใส่เขา โลหิตเริ่มไหลออกจากมุมปากหวังหลินแต่สายตาเขาไม่เผยแววยอมแพ้ ตอนที่เฉียนเฟิงรับรู้สภาวะปัจจุบันของหวังหลินเขาหยุดกึกชั่วครู่และเริ่มขบคิด จะใช้โอกาสนี้สังหารหวังหลินและเอาธงวิญญาณหนึ่งล้านดวงมาหรือว่าช่วยเขาต้านทานปราณกระบี่ดี ความคิดนี้แล่นผ่านในใจเขาและจึงตัดสินใจเขาจะสังหารหวังหลินและนำธงวิญญาณมา เมื่อมีธงวิญญาณเขาจะมีพลังมากขึ้นพอที่จะต่อต้านปราณกระบี่ได้ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นรวดเร็วในความคิดหลังคิดได้แล้วเฉียนเฟิงหัวเราะและเอ่ยออกมา อย่ากังวลสหายเซิ่งข้ากำลังไป เฉียนเฟิงเคลื่อนที่ไปข้างหน้าราวสายฟ้า การโจมตีครั้งนี้ต้องสำเร็จแน่นอนดังนั้นเฉียนเฟิงจึงไม่เร่งรีบ เขาต้องเข้าใกล้เพื่อเปิดการโจมตีที่หวังหลินไม่มีวันลืม เฉียนเฟิงรู้ว่าเขาต้องโจมตีครั้งเดียวให้สำเร็จ ไม่เช่นนั้นหวังหลินจะมีเวลาพอให้เรียกธงวิญญาณหนึ่งล้านดวงออกมา หากเกิดแบบนั้นขึ้นหลายอย่างคงไม่ดีเท่าไหร่ ด้วยความเฉลียวฉลาดของหลิวเหมยนางจึงมองเห็นเจตนาของเฉียนเฟิงได้ทันทีและลังเล จากนั้นสายตานางเปลี่ยนเป็นเย็นชานางไม่ได้ตามไปแต่รออยู่ตรงนั้น นางเป็นคนโหดเหี้ยมดังนั้นมันจึงไม่สำคัญอะไรกับนางรวมถึงหากเฉียนเฟิงสังหารหวังหลิน ภาพมายาสุดท้ายของนางจะถูกรัศมีหวังหลินลบเลือนไป นี่ทำให้อนาคตของนางง่ายดายขึ้นเพราะเป็นเสมือนการลบเลือนมารร้ายภายในใจที่นางจะต้องเผชิญ ขณะนั้นเองปราณกระบี่เข้ามาถึงเหนือศีรษะหวังหลิน ดวงตาหวังหลินสว่างวาบและพ่นลมหายใจออกมาเมื่อเขาเป็นคนที่ยอมจะไปเป็นคนแรก เขาจะไม่คิดเรื่องการเปลี่ยนใจของเฉียนเฟิงได้อย่างไร ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนเขา จากจังหวะที่ปราณกระบี่ถูกส่งออกมาและเฉียนเฟิงเริ่มเหาะเหินเข้ามาหา หวังหลินลอบคำนวณความเร็วของเฉียนเฟิง เมื่อเฉียนเฟิงอยู่ห่างหวังหลินไปร้อยฟุตหวังหลินหัวเราะและตบกระเป๋า เจดีหนึ่งลอยออกมาจากกระเป๋าและปรากฏเบื้องหน้าเขา สัมผัสวิญญาณขั้นเทวะระดับต้นของโจยี่ออกมาจากเจดีปราณกระบี่หยุดชะงักไปหนึ่งจังหวะหลังพบสัมผัสวิญญาณ หวังหลินใช้การหยุดชะงักนี้หัวเราะพร้อมเรียกเจดีกลับคืนและพุ่งเข้าหาทะเล ทว่าเขาจงใจรักษาความเร็วให้อยู่ในระยะหนึ่งร้อยฟุตกับเฉียนเฟิง สายตาชายเกราะแทนเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมแต่เขาไม่ได้โจมตีหวังหลินทว่าหันไปมองเฉียนเฟิงแทน ตอนนี้ไม่มีสัมผัสวิญญาณระดับเทวะหยุดปราณกระบี่มันจึงตกลงบนร่างเฉียนเฟิง สีหน้าเฉียนเฟิงเปลี่ยนไปเขาไม่มีเวลาสงสัยว่าทำไมปราณกระบี่ถึงไม่โจมตีหวังหลินและเข้ามาหาเขาแทน ขณะนั้นเขาร้องคำรามพลันตบกระเป๋านำเหล็กแหลมสีแดงออกมาแสงสีแดงสว่างเจิดจ้าและพุ่งเข้าหาปราณกระบี่ใบหน้าหวังหลินเผยอาการเยาะเย้ยตอนที่ชายชราและเจ้าลิงต้านทานปราณกระบี่ หวังหลินรู้สึกว่ามีบางสิ่งผิดปกติเขาสรุปได้ว่าชายเกราะทองต้องคิดว่าทั้งสองนั้นเป็นหนึ่งคู่และส่งปราณกระบี่ออกมาครั้งเดียว หวังหลินคำนวณระยะห่างระหว่างชายชราและเจ้าลิงคือราวๆหนึ่งร้อยฟุต และตั้งข้อสงสัยว่าหากเขาอยู่ใกล้เฉียนเฟิงชายเกราะทองจะนับพวกเขาเป็นหนึ่งคู่ หากทั้งสองอยู่ภายในระยะใกล้กันปราณกระบี่จะโจมตีคนที่อยู่ใกล้มันที่สุด นี่เป็นเหตุผลที่หวังหลินปฏิเสธแผนเขาและเฉียนเฟิงไปกันก่อนและหลิวเหมยตามมาคนที่สอง เพราะแบบนั้นแม้เขาจะใกล้เฉียนเฟิงแต่มันใกล้เกินไป หากต้องเคลื่อนไหวผิดปกติอะไรเฉียนเฟิงคงสังเกตได้และระมัดระวังเป็นแน่ เขาจึงตัดสินใจไปเองเป็นคนแรกแม้เฉียนเฟิงจะสงสัยเขาก็ยังตกอยู่ในกับดัก ตามจริงแม้เฉียนเฟิงไม่ตกลงกับแผนของหวังหลินเขาก็ไม่ได้แนะนำให้ทั้งสามคนร่วมมือกันอยู่ดี หวังหลินคงยังเผชิญหน้าด้วยตัวคนเดียวเขาไม่เชื่อว่าเฉียนเฟิงจะไม่ใช้โอกาสนี้สังหารเขาหากหวังหลินวางตัวเองอยู่ในจุดอันตราย แม้ว่าจะเกิดกรณีเช่นนั้นมันคงยากยิ่งที่จะหลอกเฉียนเฟิงให้เข้ามาหาเขาภายในระยะหนึ่งร้อยฟุต ทว่าหวังหลินยังคงมีแผนสองและมั่นใจเกินแปดในสิบส่วนว่าจะหลอกลวงเฉียนเฟิงให้เข้ามาใกล้ได้เพียงพอ เมื่อเฉียนเฟิงแนะนำให้ทั้งสามคนร่วมมือกันนี่จึงเป็นสิ่งยืนยันความสงสัยของหวังหลิน เฉียนเฟิงไม่สามารถต้านทานแรงกระตุ้นและล้มเลิกความพยายามในการร่วมมือกัน เขากำลังจะใช้ ช่วยต้านทานปราณกระบี่ เป็นคำกล่าวอ้างเพื่อเข้าใกล้แต่ไม่ได้รู้ตัวว่าหวังหลินมองออกทั้งหมดแล้ว สัมผัสวิญญาณของโจวยี่ที่มาจากเจดีย์เป็นส่วนสำคัญในแผนครั้งนี้ การหยุดปราณกระบี่เพียงพอให้หวังหลินออกห่างไปเพื่อให้เฉียนเฟิงเป็นคนที่อยู่ใกล้ปราณกระบี่ที่สุด แม้จะใช้เวลายาวนานเพื่ออธิบายทว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในพริบตา ขณะที่ปราณกระบี่กวาดเข้าหาเฉียนเฟิง หวังหลินหยุดกึกเขาไม่ได้เหาะเหินห่างไปแต่มองหลิวเหมยด้วยสายตาเย็นชา หลิวเหมยอยู่ด้านหลังและตกตะลึงเล็กน้อยเมื่อเห็นสถานการณ์เปลี่ยน นางตระหนักบางสิ่งได้ทันทีและรีบไล่ตามหลังหวังหลิน เมื่อเขาเห็นหลิวเหมยกำลังเข้ามาใกล้ สายตาหวังหลินเปลี่ยนเป็นเยือกเย็นและพุ่งตัวออกไป คราวนี้เขาเคลื่อนตัวให้ไกลกว่าร้อยฟุตจากเฉียนเฟิง ในไม่ช้าที่หวังหลินอยู่ห่างจากเฉียนเฟิงเกินหนึ่งร้อยฟุต ชายเกราะทองกวัดแกว่งกระบี่สองครั้งอย่างรวดเร็ว ส่งคลื่นกระบี่หนึ่งเข้าหาหวังหลินและอีกหนึ่งเข้าหาหลิวเหมย สายตาหวังหลินเต็มไปด้วยจิตสังหาร เขาหยุดเหาะเหินเข้าหาท้องทะเล และเคลื่อนที่พริบตาเข้าสู่ระยะหนึ่งร้อยฟุตของหลิวเหมยขณะที่ปราณกระบี่เข้าใกล้นาง สีหน้าหลิวเหมยเปลี่ยนไปนางดูเหมือนตระหนักบางอย่างได้ แม้จะไม่แน่ใจนักแต่นางเดาสถานการณ์จากการกระทำของหวังหลิน นางจะเคลื่อนที่พริบตาออกไปเพราะหวังหลินจะอยู่ด้านบนซึ่งทำให้เขาเป็นคนที่โดนปราณกระบี่แทน ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบสอง เย่หวูโย หวังหลินแสยะยิ้มเยาะเย้ยเมื่อนางกำลังเคลื่อนที่พริบตา หวังหลินสัมผัสกระเป๋าและไม้แกะสลักเขตแดนหลายชิ้นลอยออกมา กาลเวลาด้วยเสียงคำรามจากหวังหลิน ไม้แกะสลักทั้งหมดระเบิดและเขตแดนแห่งกาลเวลาอันแข็งแกร่งพุ่งพล่านออกมา แม้ว่าเขตแดนของหลิวเหมยจะบรรลุระดับสมบูรณ์ ทว่าเขตแดนแห่งเวลานี้หวังหลินเตรียมการไว้อย่างรอบคอบ มันอ่อนแอเกินกว่าจะทำอันตรายหลิวเหมยหรือทำให้นางชะลอตัวช้าลงมาก แต่ในสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้มันคือเรื่องอันตราย ร่างหลิวเหมยเชื่องช้าลงยอมให้หวังหลินเคลื่อนไปอยู่ด้านล่าง ขณะนั้นปราณกระบี่สองสายรวมเข้าเป็นหนึ่งและตกลงเข้าหาหลิวเหมยอย่างบ้าคลั่ง ดวงตาหวังหลินเต็มไปด้วยจิตสังหารพร้อมกับชี้หลิวเหมย ควันกฎเกณฑ์หนึ่งสายลอยออกมาจากนิ้วและพุ่งเข้าหานาง หวังหลินไม่รอคอยผลลัพธ์เขารู้ว่านั่นเป็นจุดสำคัญจึงพุ่งเข้าหาทะเลโดยไม่มีความลังเล เมื่อเข้าไปใต้น้ำเขาเห็นพระราชวังยักษ์เรืองแสงสีทอง หวังหลินพุ่งเข้าหาวังด้วยความเร็วสูงสุดมีพลังลึกลับหนึ่งภายในท้องทะเล หวังหลินไม่ต้องทดสอบก็รู้ได้ว่าเป็นสิ่งที่เอาไว้ป้องกันการเคลื่อนที่พริบตา เขามีประสบการณ์กับสถานที่ลึกลับที่อื่นมาก่อนจึงรู้ว่าพลังนี้ให้ความรู้สึกเช่นไร เมื่อเขากำลังจะเข้าสู่พระราชวังเสียงคำรามดังออกมาจากพื้นผิว จากนั้นท้องทะเลรอบหวังหลินแยกออกจากกันอย่างรวดเร็ว คลื่นกระบี่ยาวหนึ่งร้อยฟุตตกลงมาจากท้องฟ้าและไล่ตามหลังหวังหลินทันที ขณะที่ปราณกระบี่เข้าใกล้ขึ้นและใกล้ขึ้นหวังหลินรู้สึกถึงกลิ่นอายทรงพลัง ความเจ็บปวดบาดลึกพลันออกมาจากบนศีรษะเขากัดฟันกรอดตอนนี้อยู่ห่างจากพระราชวังเพียงหนึ่งพันฟุตเท่านั้น ทว่าปราณกระบี่เกือบจะถึงตัวเขาอยู่แล้วร่องรอยโลหิตออกมาจากบนศีรษะหวังหลินและความเจ็บปวดเพิ่มขึ้น เก้าร้อยฟุต แปดร้อยฟุต เจ็ดร้อยฟุต หกร้อยฟุต เขาเข้าใกล้ขึ้นและใกล้ขึ้นแต่ปราณกระบี่ที่กำลังใกล้เข้ามาอยู่เหนือศีรษะ เสียงคำรามของปราณกระบี่ดังกึกก้องในสมองหวังหลินขณะที่หวังหลินเร่งรีบเข้าหาพระราชวังเขากระอักโลหิตออกมาจากนั้นนำขวานออกมาจากกระเป๋า เขาส่งเสียงคำรามทันทีหันตัวกลับและวางขวานไว้เบื้องหน้า ปราณกระบี่ร่อนมาถึงและตกลงใส่ขวานทันทีใบหน้าหวังหลินเปลี่ยนเป็นสีแดง เขากระอักโลหิตและวิญญาณดั้งเดิมสั่นสะเทือนหวังหลินนำเจดีย์ออกมาจากกระเป๋า เขตแดนของโจยี่กระจายอย่างรวดเร็วและปราณกระบี่หยุดชะงัก การหยุดชะงักครั้งนี้หวังหลินพุ่งข้ามผ่านไปห้าร้อยฟุตและเข้าสู่พระราชวังในทันที เมื่อเข้ามาข้างในปราณกระบี่สั่นสะท้านและหายไป โลหิตซึมออกมาจากปากหวังหลินขณะที่เขาเก็บขวานและเจดีย์กลับจากนั้นนั่งลงในท่านั่งดอกบัว นำเม็ดยาจำนวนมากออกมาและกลืนกินมันก่อนที่ความรู้สึกเจ็บปวดจะเต็มไปทั่วทั้งร่าง เขานำหินหยกสวรรค์ออกมามองมันก่อนโยนเข้าปากหวังหลินสัมผัสถึงปราณสวรรค์เต็มไปทั่วร่าง ต้องขอบคุณพลังปราณสวรรค์แบบเร่งด่วนนี้หวังหลินรู้สึกร่างกายกลายเป็นแสงสว่าง พลังปราณสวรรค์ระงับอาการบาดเจ็บทั้งหมดของเขา หลังจากนั้นไม่นานจึงยืนขึ้นพร้อมกับก้าวเข้าไปส่วนลึกของวัง ขณะที่เหนือท้องทะเลปราณกระบี่กำลังเข้าใกล้หลิวเหมยขณะที่นางกำลังหลบเลี่ยง กฎเกณฑ์หนึ่งเข้าใกล้นางจากด้านหลังทำให้ท่าทางสวยงามเปลี่ยนไป นางกัดฟันและพ่นหมอกขาวออกมาริบบิ้นขาวเต้นระบำอยู่ในสายหมอกและเคลื่อนร่างฟาดเข้าใส่ มันทำลายกฎเกณฑ์และห่อหุ้มรอบตัวนางอย่างรวดเร็วเคลื่อนร่างออกห่างปราณกระบี่ไปหนึ่งหมื่นฟุต ปราณกระบี่พลาดเป้าและหายไป ชายเกราะทองไม่ได้โจมตีอีกงานของเขาแค่ป้องกันสถานที่แห่งนี้เท่านั้นและยอมให้คนที่มีคุณสมบัติเพียงพอผ่านเข้าไป ความต้องการเพียงสิ่งเดียวนั่นคือสามารถต้านรับพลังหนึ่งกระบี่ได้ เฉียนเฟิงตอนนี้ตกอยู่ในสภาวะการย่ำแย่มากโชคดีที่เขาออกจากพื้นที่แห่งนั้นได้เร็วพอ การโจมตีจึงหยุดลงเฉียนเฟิงร้องตะโกนด้วยท่าทางเกรี้ยวกราดซึ่งหนิวข้าสาบานว่าข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆหากข้าผิดคำสาบานขอให้ข้าตายด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน หลิวเหมยจ้องทะเลอย่างเงียบเชียบด้วยสีหน้าหมองหม่นเมื่อเห็นว่าเฉียนเฟิงยังสาปแช่งและร้องคำรามนางขมวดคิ้วและกล่าวขึ้น หุบปากหากไม่ใช่ท่านมีเจตนาร้ายและเราสามคนร่วมมือกันจริงๆเราคงไปอยู่ในวังนั่นเรียบร้อยแล้วมากกว่าจะอยู่ที่นี่ เฉียนเฟิงใบหน้าดุดันเขามองหลิวเหมยด้วยท่าทีเหี้ยมโหดและกล่าวขึ้น เจ้าคิดหรือว่าข้าไม่รู้เรื่องที่พวกเจ้าสองคนสบตาและชอบพอกัน ศิษย์น้องอย่าลืมว่าเจ้าสัญญาอะไรกับข้าไว้ หลิวเหมยมองเฉียนเฟิงด้วยสายตาเย็นชาและเอ่ยขึ้นมีหยุนเซโว่จืออยู่ที่นี่มันก็ยากที่เซิ่งหนิวจะได้เสี้ยววิญญาณกลับคืน หยุนเซโว่จือไม่ปล่อยให้เขาสำเร็จอย่างง่ายๆได้เฉียนเฟิงสูดหายใจลึกจากนั้นลดสายตาดูร้ายลงสัมผัสกระเป๋าและกล่าวขึ้น ตาเฒ่าให้บางสิ่งกับข้าไว้เอาไว้ใช้ต่อต้านธงวิญญาณหนึ่งล้านดวง เมื่อมันมีผลกระทบต่อธงวิญญาณมันก็ควรมีผลกระทบต่อเซียนขั้นเทวะเช่นกัน หลังหยุนเซโว่จือออกมาข้าจะใช้สิ่งนี้ข้าต้องการเสี้ยววิญญาณของข้าเท่านั้นแต่หากมันยังไม่ยอมให้ข้าจะปล่อยมันออกมาทั้งหมด ข้างในวังใต้ทะเลสิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าหวังหลินคือห้องโถงขนาดใหญ่มาก มีตะเกียงหลายแห่งรอบห้องโถงซึ่งกำลังกวัดแกว่งและเรืองแสงชั่วร้าย แสงนี้ไม่ได้สร้างขึ้นจากไฟแต่เป็นสิ่งลึกลับบางอย่างที่หวังหลินไม่เคยเห็นมาก่อน แสงสลัวทำให้ห้องโถงแห่งนี้กลายเป็นภาพเบลอและทำให้เกิดความรู้สึกประหลาดยิ่งนัก หวังหลินมีท่าทีระมัดระวังขณะที่เดินไปข้างหน้าห้องโถงนี้ดูเหมือนไร้จุดสิ้นสุด เขาเดินมานานมากและมันยังคงเหมือนเดิม หวังหลินไม่กล้ากระจายสัมผัสวิญญาณออกไปไกล เมื่อมาถึงที่นี่ครั้งแรกเขากระจายสัมผัสวิญญาณออกและบางส่วนหายไปราวกับถูกกลืนกิน ซึ่งทำให้หวังหลินยิ่งระมัดระวังเพิ่มขึ้นไปอีกหลังผ่านไปโดยไม่รู้เวลาหวังหลินเห็นแสงกระพริบจากวิชาที่อยู่ห่างออกไปไกล เขาหยุดเคลื่อนไหวและกระจายสัมผัสวิญญาณตรงไปด้วยความระมัดระวัง แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้ใบหน้าเปลี่ยนไปเมื่อสัมผัสวิญญาณของเขามาถึงปลายสุดห้องโถง สิ่งที่เขาเห็นคือพื้นที่โล่งขนาดใหญ่ มีหอคอยสูงตระหง่านตั้งอยู่ตรงกลางพื้นที่โล่งแห่งนี้ บนยอดหอคอยเป็นบัลลังก์และมีคนเส้นผมสีดำล้วนนั่งอยู่บนนั้น คนผู้นี้อายุราวๆวัยกลางคนและดูธรรมดามากแต่กลับปลดปล่อยกลิ่นอายน่าเกรงขาม ดวงตาปิดสนิทและไม่แสดงร่องรอยชีวิตจากร่างนั้นเห็นได้ชัดว่าเป็นร่างคนตาย ทว่าร่างเขาปลดปล่อยกลิ่นอายน่าสะพรึงกลัวล้อมรอบพื้นที่ทั่วบริเวณ ขณะที่สัมผัสวิญญาณของหวังหลินเห็นบุคคลผู้นี้เขาเกิดแรงกระตุ้นให้โค้งคำนับเข้าหาทันที หวังหลินถูกบังคับให้กระตุ้นพลังปราณสวรรค์เพื่อระงับแรงกระตุ้นนี้ไว้ ดูเหมือนมีพลังลึกลับที่นี่ที่สามารถทำให้จิตใจทุกคนสั่นไหวเมื่อผ่านเข้าไป เบื้องหน้าเขาเป็นของสิ่งหนึ่งล่องลอยอยู่มันเป็นลูกบอลแสงสีม่วง ลำแสงส่องสว่างบนชายกลางคนและทิ้งเงาสีดำไว้เบื้องหลังเขา ทว่าแสงนี้ดูสลัวและสะบัดไปมาราวกับสามารถพัดปลิวไปยามใดก็ได้ ขณะที่สัมผัสวิญญาณหวังหลินสัมผัสบอลแสงพลังแข็งแกร่งสายหนึ่งกระแทกเข้าใส่สัมผัสวิญญาณเขาทันทีจึงทำให้หวังหลินถอยกลับมา ในห้องโถงใบหน้าหวังหลินซีดเผือดและดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ซูซาคุรุ่นแรกเย่หวูโยเขาสามารถคาดเดาตัวตนของชายวัยกลางคนผู้นี้ได้ทันทีส่วนลูกบอลแสงสีม่วงนั้นมันคือผลึกดาวเซียน แต่ว่าหวังหลินรู้สึกราวกับมีบางสิ่งผิดปกติแม้มันจะดูเหมือนที่ซือถูหนานอธิบาย เขากลับไม่รู้สึกถึงเสี้ยววิญญาณของเขาเชื่อมต่อเข้ากับมันตอนที่สัมผัสวิญญาณเข้าไปแตะ เมื่อเจ้ามาถึงแล้วก็เข้ามาน้ำเสียงหยุนเซโวจื่อดังออกมาจากด้านล่างห้องโถง ดวงตาหวังหลินสว่างขึ้นเมื่อสัมผัสวิญญาณเข้าไปในห้องเขาเห็นซูซาคุคนแรกและผลึกดาวเซียน แต่เขาไม่เห็นยุนเซโวจื่อหรือชายชราทั้งต่างก็อยู่ที่นี่อยู่แล้ว หวังหลินขบคิดเล็กน้อยก่อนจะเดินไปข้างหน้า ไม่นานนักเขาก็มาถึงสุดห้องโถงและเดินเข้าไปในพื้นที่โล่งขนาดใหญ่ ตอนนี้เมื่อมาที่นี่ด้วยตัวเองแล้วความรู้สึกตกใจยิ่งมากขึ้นไปอีกเปรียบกับหอคอยสูงพันฟุตแล้วเขารู้สึกราวกับมดตัวเล็กๆหวังหลินสูดหายใจลึกดวงตาส่องสว่างและเห็นร่างหยุนเซโว่จืออยู่ในมุมหนึ่ง ใบหน้าหยุนเซโว่จือซีดเผือดเขากำลังนั่งขัดสมาธิและโลหิตซึมออกมาจากมุมปาก เขาดูอ่อนแอมากกว่าปกติเขามองหวังหลินและยิ้มเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ข้าเดาไม่ผิดเจ้าเป็นคนที่สามที่มาที่นี่จริงๆหวังหลินเผยใบหน้าระมัดระวังและเอ่ยถามแล้วเขาละ ยุนเซโว่จือเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าน่าเกลียดข้าใช้ค่ายกลเพื่อกักขังเขาเอาไว้ เขาควรยังถูกขังอยู่ข้างในหวังหลินข้าบาดเจ็บสาหัสจงไปเอาผลึกเซียนมาให้ข้า ไม่ว่ามันจะเพื่อเผ่าละทิ้งอมตะของข้าหรือพวกเซียนข้าก็ไม่อาจปล่อยให้ผลึกดาวเซียนล่มสลาย อ้อหวังหลินมองยุนเซโว่จือและเอ่ยถามด้วยท่าทีสงบนิ่งท่านต้องการให้ข้าไปเอาผลึกดาวเซียน ยุนเซโว่จือสูดหายใจลึกและถอนออกมาข้ารู้ว่าเจ้าระมัดระวังตัวมากเจ้าตรวจสอบร่างกายข้าด้วยสัมผัสวิญญาณเจ้าได้เลย เจ้าจะพบว่าข้าแทบใช้พลังไปหมดแล้วชายชราคนนั้นไม่ได้มาจากดาวซูซาคุวิชาของเขาทั้งหมดประหลาดมากและข้าไม่อาจกักขังเขาไว้ได้นาน เมื่อเขาได้รับอิสระจะสามารถขโมยผลึกดาวเซียนได้ และถึงตอนนั้นทุกคนบนดาวซูซาคุจะเผชิญกับวิกฤต ดวงตาหวังหลินสว่างขึ้นเขาเงยศีรษะและมองไปที่บอลแสงสีม่วงด้านหน้าซูซาคุรุ่นแรก เขาถอยกลับโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยด้วยความเร็วที่มากกว่าตอนเข้ามาหลายเท่าหวังหลินเหาะเหินเข้าหาห้องโถงราวกับคนบ้า สายตาหยุนเซโวจือสว่างขึ้นและหายตัวไปทันที เขาปรากฏตัวอีกครั้งเบื้องหน้าทางเดินเพื่อขัดขวางหวังหลินพลันเอ่ยขึ้นเจ้าวิ่งทำไม ดวงตาหวังหลินส่องสว่างจากนั้นถอยกลับสองสามก้าวและจ้องหยุนเซโวจือเขาโบกแขนขวาและธงวิญญาณหนึ่งล้านดวงปรากฏผู้น้อยยังไม่อยากตาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ